ช่องเขาขาด
เขาขาด อันนี้ช่องเขาขาดครับ จุดชมวิว ช่องเขาขาด อันนี้ จุดชมวิวช่องเขาขาดนะครับ สวยงามนะครับ ว่างมาเที่ยวได้นะครับวันหยุด ครับ ศึกษา เส้นทางเดินนะครับ ช่องเขาขาดนะครับ นะครับ มาจากทางโน้นนะครับ ลงมานี่ฮะ นี่ครับทางลง <coughs> ช่องเขาขาดครับ เส้นทางธรรมชาติกำลังเดินนะครับ ไปประมาณ500 เมตร เปิดวันนี้มาช่วงบ่ายแล้วก็เลย ไประยะ 2.5 โลไม่ได้ครับ ไม่ทัน ไปแค่500กลับ500ก็1 กิโลครับ นี่ครับทางเดินนะลงไป <coughs> ลง ฮะ นี่ครับ เนี่ยถ่ายแล้วครับ ถ่ายวิดีโอด้วย อ๋อฮะ อันนี้ก็เป็นทางเดินลงนะครับ ทางลงช่องเขาขาด บรรยากาศร่มรื่นฮะ บรรยากาศร่มรื่น เรากำลังเดินไปกัน อ๋อ ไปกับ นี่ฮะ เดินมาช่วงบ่ายแล้ว นี่ฮะ
เวลาเขาล่องเขาลงแพด้วยไง
นี่ครับ ทางเดินลงไป นะฮะ เนี่ยฮะที่ว่าเป็น ทางรถไฟไปนะฮะ มีเชลยศึกมีคนสูญเสียชีวิตเยอะนะฮะ ตอนก่อสร้างทาง อัดวิดีโอแล้วครับนี่อัดวิดีโอเลย
ไม่เกี่ยวถ่ายได้มีที่ถ่ายอยู่เกี่ยวแก๊กเลยของพี่ต่อกดเยอะ ตั้งมุม
นี่ครับถ่าย
หัวเราะ
นี่ครับเดินกันไปครับ
ดูไกด์นะเดินมาดู ไก่ ไก่เดินมาดู
นี่สวยงาม
ไก่ ไม่รู้ไปอีกไก่ไหมคะช่องเขาขาด
ก็ไป500 เมตรเนี่ยที่ว่าเฉลยศึกเนี่ย
เอาเหรอ จริงเหรอตรงนี้เหรอ
เนี่ยแหละ มีคนเสียชีวิตทั้งหมดแหละทั้งแนว
จุดนี้เลยเหรอ เหรอ
ใช
ใช่ใช่หมดเลย
่ ใช่เลย
อันนี้มันเหมือน
ก็เป็นคนเดินแล้วก็ขนหินไปสร้างทางรถไฟไปเรื่อยไง
มันน้ำมันเย็น
น้ำยังเย็นอยู่ไงเดี๋ยวรอให้มันหายเย็นครับ
มันเย็นที่ได้
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
โอ้โหนี่เหรอแสดงว่าไปอีกไกลเลยใช่ไหม
500 เมตรอ่ะ นี่ครับทางเดินไปนะครับ นี่ครับนี่ ป้าย นี่ครับงานเริ่มต้นนะครับเนี่ยถางทาง นี่ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เดิน ครับ นะฮะ โอ้ เนี่ยฮะเป็นเหมือนเราอยู่บนเขาเลยนะครับที่นี่ฮะ เนี่ยเป็นคล้ายๆขอนไม้นะฮะ เนี่ยขอนไม้ นี่เหมือนอยู่บนเขาเลยนะฮะ อันนี้เราอยู่บนเขาเลยนะเนี่ย เนี่ยเป็นเขาลงไปลึกเลยนะ ตกไปไม่เหลือเลยนะ ลึกครับ นั่นมองลงไปลึกเลยอ่ะ อ๋อฮะ โอ้ฮะ นี่ฮะ เดินไปฮะ ลึกอยู่ครับเป็นทางเหมือนเป็นอยู่บน นะฮะมองไปเห็นทางลอยลึกเลย ครับ นักท่องเที่ยวเยอะฮะ นี่ฮะนี่โอ้ มองไปเป็น นี่เหมือนบนเขาสูงเลยนะครับมองไปเป็น ลึกมากฮะ เป็นเพิง โอ้ นี่ฮะ ลึกเดียว โอ้โห นะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับ จุดสิ้นนะ ครับ มาถึงแล้ว
เดี๋ยว
นี่ อ๋อนั่นนะครับ จะเป็นทางเป็น ช่องเขาแล้วครับนะ โอ้โห ลึกครับลึกนะฮะ เริ่มเห็นนักท่องเที่ยว ดูอะไรกันนะครับ นี่ครับ นี่ฮะเป็นช่องแล้วครับ นี่แล้วถึงนะ นี่ครับเป็นทางรถไฟนะครับเห็น มียุงเยอะอยู่ครับยุง โอ้ยุงเยอะจริงๆฮะ เนี่ยช่องเขาขาดทับติ้งฮะ นี่ฮะ ช่องเขาขาดอ้าวใช่ โอ้ นี่ฮะทางรถไฟ นี่ครับป้ายโอ้โห นี่นะครับ นี่มาถึงนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับธงชาติออสเตรเลียฮะ นี่ครับ โอ้โหช่องเขาอะ ช่องเขา มีดอกไม้มีอะไรเป็น เนี่ย โอ้ลมลื่น ครับเดินมาเรื่อยๆมาถึงนี่แล้วครับ มาถึง สุดป้ายแล้วครับ เนี่ยเดินมาไกลมากเลยครับ
ใจโยนะคะเห็นว่าจังเลย มีร้อนทุกใบ
นี่ครับ นี่ครับ โอ้นั้นทางขึ้นเลย นี่ฮะ มาถึงแล้วครับมาถึงนะฮะ นี่ครับ นี่ครับมาถึงป้ายแล้วครับเมียนมาไทยแลนด์เรเว ในการระลึกถึงทุกท่านที่ประสบความทุกข์ทรมานและทุกท่านที่ถึงแก่กรรม 1942 1944 นะครับ นี่นะครับมีอะไร นี่ครับ ชาติ นะธงชาติ ธงชาติออสเตรเลียธงชาติดัตช์นะฮะ ธงชาติไทยธงชาติ UK ธงชาติอเมริกันนะครับ
เขาบอกข้างบนมีห้ามแต่เขาไม่ได้นะพี่คะ
ทำไมนะ
เขาบอกว่ามีห้ามนะแต่เขาไม่ได้
นี่ครับ